เดี๋ยวเอาตอน มีดอกไม้เหรอ เดี๋ยวเอาตอนเข้าเดินเข้าเนาะหรือเพราะว่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวส่งเข้าบ้าน
ถ่ายใหม่ ยังไม่ได้แอคเลย
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ วิดีโอเข้าบ้านก่อนว่าใครมาบ้าง พี่อ้อพี่อ้อจ๋า ดูก่อนว่าใครเข้ามาบ้าง
ทุกคนมีคนรักคนชอบ
ถ่ายเข้าบ้านก่อนค่ะ อ้าว ถ่ายลงบ้านก่อน
จ้าเอมจ้าเอ แม่ว่าหนาแม่ว่าหนา
โทษโทษ วัดหนาแม่วัดหนาไปทุกงานไหม
แม่ว่าหนารัก แม่ว่าหนารักแสงตะวัน
<laughs>
มานี่ งานสามนะ ใช่ใช่ใช่ประชาชื่นของเรา แล้วแล้วขอโทษนะ วันนี้ สองสามวันนี้จะแต่งบ้าน ก่อสร้างวันนี้หยุด
วิดีโอค่ะวิดีโอ วิดีโอเอาให้ทั่ว หันหน้ามาสิหันหน้ามาสิเดินไปไหนล่ะ โอเค ตั้งแถวรอคุณชายค่ะ <laughs>
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอเธอก็เธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ตราบใดที่หัวใจฉันมีเธอ ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆแค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอเธอก็เธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ สิ่งใด ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือทุกท่านนะครับก็ไม่เสียเวลามีผลงานเพลงนะครับมามอบให้เพลงประกอบละครเรื่องวันทองนะครับผมกับเพลงสองใจครับผมมอบให้ทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ถ้าฉันให้เธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอไม่ใช่คนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนหนึ่งคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ มีตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ แต่วันพอสุดท้ายเหลือเพียงฉันคิดจริงนะเนี่ย คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนหนึ่งคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ มีตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ จะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ฉันยอมสองใจเพราะรัก เธอ ขอบคุณมากครับขอบคุณเสียงปรบมือจากทุกท่านนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับก็ขอรับใช้แต่เพียงเท่านี้นะครับคนต่อไปที่จะมาร้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังนะครับมาจากเวทีเดียวกันก็คือ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นสองนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องอลิสครับผม
มากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแน่นอนสำหรับ
เดี๋ยวรอพี่เอสุภาชัยสักครู่นะครับ
ผู้ชมอย่างเราๆทุกท่านเนี่ยได้ประโยชน์ที่สุดนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็เสียงปรบมือนะคะให้กับท่านประธานการจัดงานและประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และ
ยินดีกับน้องโตโต้ด้วยนะครับผม
ซึ่งรางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลที่ได้ผ่านการโหวตนั่นเองขอเสียงแฟนคลับดังๆหน่อยค่ะ นี่เลย ผ่านการโหวตเนี่ยแหละค่ะ ผ่านยากมากเลยนะคะ
จริงๆเขาจะต้องมีคู่มาด้วยนะก็คือพี่ต้อมนะ <laughs> ต้อมไม่มาวันนี้เออ
ถ้าถ้าพี่ต้อมมานี่เสียงกรี๊ดอาจจะดังกว่านี้นะ
แน่นฮอลกว่านี้แน่นอนเลยนะครับ
และต่อไปแล้วนะคะเรามาถึงดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ น้องอลิสค่ะ พิมัสระฮัสซันค่ะ เราต้องมาคู่กันนะคะคุณ
ใช่ครับผม
น่ารักมากๆซึ่งรางวัลนี้ก็มาจากการโหวตเช่นเดียวกันนะคะ อ่าแฟนคลับอลิสทำไมเงียบจังคะขอเสียงนิดนึงค่ะ เขินอายเล็กน้อยนะคะ อันนี้น่ารักมากๆนะคะสำหรับ แฟนคลับที่ชื่นชอบนะคะ ดาวรุ่งทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงของเรานะคะ ซึ่ง ผลรางวัลนี้ก็ได้จากการโหวตของแฟนคลับนี่แหละค่ะ
กลับเลยเหรอ
ได้ครับยินดีด้วยนะครับผม
ยินดีด้วยครับ ยังไม่เก็บป้าย อ่าไม่เป็นไร ถ่ายไปเลย เอาเอาช่อไม่ให้หน่อยเธอถือออกมาเลยเหรอ <laughs> เอาเหลือใคร เอาไม่เข้าแถวมันถึงไม่รู้ว่าใครถึงใครไง เข้าแถวมันจะรู้ว่าถึงใคร พี่นัท วางกล้องค่ะ
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เชิญค่ะ ด้านนี้ค่ะ ด้านหลัง
แดงน้องอลิสอ่ะ
แก้วด้านหลังค่ะด้านหลังน้องเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะพี่จอยเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะด้านหลังเชิญด้านหลังเชิญเลยค่ะพี่อะไรนะป้าป้าป้าเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เออรับของหน่อยรับของ เชิญเลยค่ะเอาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะพี่ถุงเชิญเลยค่ะ พี่แม่เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่แม่ อ๋อได้ได้ เชิญเลยค่ะพี่เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
พี่นัท เออพี่ตาลอย่าบังพี่นัท
ได้เลยค่ะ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 
เออพี่ตาลอย่าบัง ใช่ค่ะ ขอกอดมีขอกอดด้วย
อ่ะต่อเลยค่ะต่อพี่เพชรพี่เพชรไหมคะพี่เพชรเลยค่ะค่ะค่ะ แม่เลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะเชิญค่ะ มีเร็วมีเลยมีเลย ออกด้านหลังน้องนะ พี่เชิญเลยค่ะ
โอเค
ออกด้านหลังค่ะเชิญค่ะพี่ขาเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เป็นไรวะ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยน้องรักเชิญเลยน้องรักเชิญเลย น้องรักน้องช้าไปอย่าช้า มาสิมา มาเร็วมา เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่กล้วยรอพี่กล้วย อ่ะได้ ได้โอ้ยนานนะนานนะ อ่ะรอรอรอ
สวยอ่ะสิบสามอ่ะ สิบสามสวยอ่ะ
ฮะ
สิบสามสวยอ่ะ
สี่
เอ้ยสิบสี่สวยอ่ะ
พี่ถ่ายเร็วหนูเลยถ่ายพี่ไม่ทัน พี่ถ่ายเร็วหนูเลยถ่ายพี่ไม่ทัน แต่จะถ่าย
เอเชิญเลยค่ะ
แก๊สจะสวย แก๊ส
ไม่หนูไม่หนูเธอเลย ต่อไปเลยค่ะ แม่ขาเชิญเลยค่ะ แม่หนูเชิญเลยค่ะ ได้ได้ เอ๊ะถ่ายที่ไปเข้าแถว บ้านหมดยังคะในบ้านค่ะ พี่หน่อยค่ะเชิญค่ะ พี่แอ๋วพี่แอ๋วถ่ายไหมป้าแป๊ะป้าแป๊ะถ่ายยัง ป้าแป๊ะถ่ายยังป้าแอ๋วรอเลย เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะต่อไป อ๋อได้ได้ได้แป๊บเดียวแป๊บเดียว พี่มีอยู่ แป๊บนึงนะคะ
ถ่ายเดี๋ยวมือดีกว่า
พี่เบบี้เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
พังเรื่อยเลย <laughs> มองไม่เห็น
แสนล้านไปเลย ไม่ต้องโดนนะเอาแสนเลย
เราเข้าก่อนนะคะ ยังไง เอ๊หมดยัง หมดแล้วเราจะได้เข้า
มีใครยังไม่ได้ถ่ายรูปพี่นาถ่ายยัง ยืนยืนยืนรอเลยเอ๋มึงถ่ายยัง
ถ่ายก่อนเลย
ถ่ายแล้ว นี่ก็คนสุดท้าย
พี่นัทพี่นัทพี่นัทให้ยัง ให้ยัง
พี่ดาไม่ต้องถ่ายให้แอฟถ่ายให้ ไม่ใช่หมายถึงว่ากล้องอ่ะ เอาพี่ไม่ถ่าย เดี๋ยวแอดถ่ายให้พี่ดาเดี๋ยวแอดถ่ายให้ไม่ต้องใช้กล้องพี่ไง อ่ะพี่ดามาเร็วกล้องพี่นัทเดี๋ยวพี่นัทถ่ายให้เออ
เอาเอต่อ
อ่ะเอ๋ต่อเอ๋ต่อเออนั่นแหละ อ่ะพี่ดาเชิญเลยค่ะ ไอ้หมดยังหมดยังหมดยัง หมดยังไม่เป็นไร
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายตอนมอบดอกไม้
โอเคอ่ะพี่แอดอ่ะ มา อ๋อพี่มิกกี้คนสุดท้ายอ่ะ ได้ได้เลยค่ะพี่มิกกี้คนสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเหรอ
คนสุดท้ายแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
อันนี้อันนี้มีของพิเศษ ขออนุญาตพูดนิดนึงนะ
พี่มิกกี้น้องมีน้องมี
สิ่งที่จะให้ จะจะอ่าคือ น้องโตโต้เนี่ยเคยโพสต์เอาไว้ว่าถ้าใครมีซีรีส์เกาหลีนะคะ
อ่า
ขอขอด้วย
อ่า
แล้วก็เผอิญว่า ทำให้มันมันเป็นเรื่องประหลาดที่ว่าทำให้พี่มิกสามารถไปอ่านเจอตรงนั้นพอดีแล้วก็สิ่งเนี้ยก็ก็ต้องได้จากพี่มิกแน่นอนเพราะพี่มิกเป็นเอ่อคอซีรีส์มาสามสิบปี
อ่า
นะคะทั้งหนังหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่พี่มิกตัดต่อใช้เวลา ยี่สิบ กว่าวัน
โอ
ทำทั้ง้เป็นแบบซับนะเป็นหนังซีรีส์เรื่องดีที่สุดเรื่องยอดเยี่ยมแล้วก็ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นั่งทำตัดต่อ ยี่สิบ กว่าวัน
อืม
อดหลับอดนอนแล้วก็มีทั้งซับซับซับไทยแล้วก็ภาคไทยรับรองว่าทุกทุกเรื่องเนี่ยก็สามารถเอาไปเป็น
<laughs>
adapt ในการที่จะแสดงละครต่อได้แน่นอนนี่คือสิ่งที่พี่มิกรักที่สุด
เดี๋ยวถ่ายหมูนะคะถ่ายหมูนะหมูหมูนะคะ